สวัสดีครับ วันนี้ พามาอัปเดตที่ดิน แปลงเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ แปลงละ150ตารางวามาเห็นแล้ว หญ้าขึ้นเร็วมากนะครับแล้วก็เดี๋ยว ขออนุญาต เคลียร์พื้นที่นะครับนี่อุปกรณ์เตรียมมาแล้ว นะครับเตรียมมาแล้ว ฟาดไปหน่อยหนึ่งละนี่ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูหลังก่อนและหลังครับตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก150ตารางวา127ตารางวาสดผ่อนคุยกันยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไขนะครับพิเศษนะครับฟรีดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ผ่อนกี่ปีทักมาคุยมาเจรจาดาวมากดาวน้อยคุยกันครับ095 793 9496นะครับ เดี๋ยว อันนี้ ก็ขออนุญาตเคลียร์ ตัดต้นไม้ที่รกๆฝนตกขึ้นเร็วขึ้นไวมากครับ เขาพระเมืองนครนายกห่างตัวเมืองเพียง 5-6 กิโลเท่านั้นนะครับ2แปลงเท่านั้น2แปลงสุดท้ายรีบครับ095 793 9496วิวเขาแบบนี้ ชมครับ นี่นะแปลง150ตารางวาวิวเขาอย่างนี้เลยครับ วันนี้ได้ประมาณนี้ สุดยอด เหนื่อยมากครับนี่ครับ โล่งไปพอสมควร ครับมองเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว ครับก็ พอเท่านี้ก่อนวันนี้ขอพักก่อนนะครับ นี่ครับ before after